อากาศอุ่นขึ้นนิดนึงค่ะ เป็นบ่ติดลบหลาย แล้วก็หิมะก็เริ่มมันละลายแล้วค่ะ แล้วก็เขาจะไถไว้ข้างๆ นี้นะคะ ทางย่างเขาก็สิไถไว้ แล้วทางถนนเขาก็สิไถไว้ตรงอันเป็นเหมือนคันจั่งซี้นะ คันหิมะจั่งซี้ค่ะ กองไว้เป็นแนวยาวจั่งซี้ แล้วเขาก็สิค่อยเก็บทีหลังค่ะ ก็จะมีรถมาเก็บนั่น แม่ปูเห็นรถมาเก็บอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งเขาเก็บจั่งใด ก็จะมีรถบรรทุกมาขี่ข้างหลัง แล้วก็รถข้างหน้านี่สิเป็นรถอัน มันจะดูดหิมะอะค่ะ เขาสิดูดหิมะเข้าไป ขึ้นไปไว้เทิงรถ แล้วก็ขนไปทิ้ง ขนไปกองไว้ตรงโรงขยะ น่าจะเป็นโรงขยะค่ะ เพราะว่ามันจะมีเศษขยะ หรือว่าเศษพวกหินกิ่งไม้จั่งซี้นะคะ พอหน้าร้อนหิมะมันละลายเสร็จแล้ว เขาก็จะได้แบบว่า ก้อนเศษหินมันก็จะได้กองไว้หั่น เขาจะได้คัดแยกอีกทีหนึ่ง เวลาเอามาโรยถนนนะคะ รถมันก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ มันก็จะดูดถนน เอ้ย มันก็จะดูดหิมะจั่งซั้นน่ะ สงสัยพักกินกาแฟมั้งค่ะนะ รถมันก็สิประมาณจั่งซี้ล่ะค่ะ มันก็สิดูดหิมะเข้าไป แล้วก็ส่งเข้าสายพาน ใส่ท่อ ส่งสายพานเข้าไปใส่รถบรรทุกที่อยู่ข้างหลังอะค่ะ สงสัยพักกินนั่นกาแฟแง่ๆ เลย จอดอยู่ ข้างหลังก็จะเป็นรถบรรทุก ก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ บางเทื่ออัน คันหิมะตกหนักๆ จั่งซี้แม่นบ่ค่ะ ยามกลางคืน ประมาณตี 4 ตี 3 ตี 4 นี่รถไถหิมะนี่มาแล้วค่ะ กำลังนอนแสบๆ นี่ โอ้ย เสียงคึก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  เขาเจ้ามาไถตั้งแต่หัวค่ำหัวรุ่งเลยค่ะ ก่อนคนนั่นออกไปเฮ็ดงานกัน เดี๋ยวคงสิตกมาอีกใส่คริสต์มาสอยู่ค่ะ อันนี้มันเป็นหิมะแรก ตกมาชิมลางก่อน นกกา อีกา <coughs> เนี่ยค่ะ เวลาเขาเก็บกวาดหิมะก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ รถดูดหิมะก็จะดูดขึ้นท่อไป แล้วก็ส่งไปตรงอันรถบรรทุกอะค่ะ แล้วรถบรรทุกเขาสิ พอมันเต็มแล้วก็รถข้างหลัง คันข้างหลังที่ว่างก็มาต่อ ต่อ ต่อมาเรื่อยๆ ต่อเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ <coughs> เห็นไหมคะ ปึ๊บ เอาจนเกลี้ยง เต็มแล้วก็หยุด ไป ได้แล้วคันนี้ คันใหม่มา เพราะเขาจะเก็บไปทีละข้างค่ะ เพราะข้างนี้เสร็จแล้วเขาก็สิย้ายไปอีกข้างหนึ่งนะคะ วิธีการเก็บกวาดหิมะของที่นี่นะคะ รถเป่าก็สิมารอต่อคิวจั่งซี้ค่ะ เป่าก็สิมาจอดข้างหลังรอต่อคิว